สวัสดีครับ เขาปลูกมันครับ มันยกล่อง ทางฝั่งไอ้อำเภอกาบเชิง บ้านผมเขาปลูกมันนำครับ ปลูกมัน ปลูกอ้อย ปลูกยาง แล้วก็เฮ็ดนาครับ สามสี่อาชีพของเกษตรกร กำลังงามเลย เมื่อวานฝนตกครับ ฝนตก อยู่บ้านผมนะ ตำบลผมมีลานมันนี่ประมาณ 6-7 ลานครับ ลานมันรับซื้อมันนะ รับซื้อมันชาวบ้านนะ หลายครับ แล้วมันสิมีรถเขามารับอีกเทื่อหนึ่ง รถพ่วง รับไปไสเนาะ ไปโคราชมั้ง กำลังงามเลยครับ ฝนตก นี่ที่ประมาณ 10 ไร่ครับ 10 ไร่ ว่าบ่เคยบ่เห็นปลูกหลายปานนี้นะ ที่อะ นี่หลาย 10 ไร่ ปลูกติดทางดำเลยครับ มันสิมีมันไอ้ มันหัวยาวกับมันหัวบ่ยาว อันนี้มันอิหยังบ่ฮู้คือกัน คันมันหัวยาวนี่ โอ้ ปลูกแล้วมันถอนขึ้นมายาก คันหัวสั้นนี่ถอนขึ้นมาง่ายอยู่ แต่ว่าเดี๋ยวนี้เขาเอารถแล้วครับ เอารถไถ รถไถใส่ไอ้ คล้ายๆ คล้ายๆ พลั่วครับ ไถเลย ไถแล้วก็ มันก็สิได้ หัวมันก็สิขึ้นมาเลย บ่ต้องถอนคือเก่า แต่ก่อนเขาใส่ไอ้ เขาเรียกหยังน้อ เรียกไอ้แมคโคร เป็นเหล็ก เหล็กง่ามครับ งัด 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 เดี๋ยวนี้บ่ต้องแล้วครับ ใส่รถไถเลย ครับ บรรยากาศ ฝนตกแล้ว อากาศดีครับ อากาศดี อากาศดี อันนี้ก็เส้นทางเมือบ้านนี่กันนะครับ ส่งเด็กน้อยนักเรียน ส่งน้องๆ นักเรียนเสร็จแล้วก็สิกลับบ้าน ก็เลยเห็น กำลังงาม ก็เลยเอามาฝาก เอามาให้ เอามาให้เบิ่งครับ ว่าจะเป็นอีกอาชีพหนึ่ง อาชีพเกษตรกร มันสำปะหลังครับ บรรยากาศฝั่งพุ้นก็เป็นทางครับ ทางเข้าตัวอำเภอ โอเคครับผม โอเคครับ เอามันมาฝาก มันงามๆ โอเคครับ สวัสดีครับ ขอบคุณครับ ฝากกดติดตามด้วยนะครับเด้อครับผม คอมเมนต์มาก็ได้ครับ ขอบคุณครับ